เครื่องซักผ้าปั่นเบา ซักผ้าไม่สะอาด ให้ทำการปิดสวิตช์หรือปิดเครื่องซักผ้า จากนั้นถอดปลั๊ก แล้วปลดสายน้ำดีหรือสายน้ำเข้าออกจากเครื่องซักผ้า เมื่อปลดสายน้ำเข้าออกจากเครื่องซักผ้าเสร็จ ทำการนอนเครื่องซักผ้าลง โดยล้มหรือนอนเครื่องซักผ้าลงให้ด้านหลังของเครื่องซักผ้าหงายขึ้น จากนั้นเปิดฝาปิดด้านล่างเครื่องซักผ้าออก โดยดึงขึ้นแล้วบีบด้านข้างเข้า เพื่อปลดออกจากล็อกแล้วดึงฝาปิดด้านล่างออก สายพานเครื่องซักผ้าหย่อนทำให้เครื่องซักผ้าปั่นเบา หรือปั่นซักผ้าไม่สะอาด สามารถแก้ไขได้โดย ใช้ประแจบล็อกตัวทีเบอร์ 14 ทำการขันคลายน็อตยึดมอเตอร์ออกทั้ง2ตัว โดยการขันคลายน็อตออกให้ขันทวนเข็มนาฬิกา เมื่อขันคลายน็อตยึดมอเตอร์เครื่องซักผ้าออกทั้ง2ตัวแล้ว มอเตอร์ก็จะเลื่อนลงด้านล่างทำให้สายพานตึง หรือจะทำการกดมอเตอร์ลง เพื่อให้สายพานตึงก็ได้ เมื่อสายพานตึงแล้ว ใช้ประแจบล็อกเบอร์ 14 ทำการขันน็อตยึดมอเตอร์เข้าให้แน่นทั้ง2ตัว โดยการขันน็อตเข้าให้ขันไปตามเข็มนาฬิกา ขันเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วปิดฝาด้านล่างเครื่องซักผ้า โดยใส่แล้วดันลงให้เข้าล็อก เมื่อปิดฝาด้านหลังเครื่องซักผ้าเสร็จ ตั้งเครื่องซักผ้าขึ้น จากนั้นต่อสายน้ำดี หรือสายน้ำเข้าเข้าเครื่องซักผ้า เมื่อต่อสายน้ำเข้าเสร็จทำการเสียบปลั๊ก จากนั้นกดปุ่มเปิดเครื่อง แล้วก็สามารถใช้งานเครื่องซักผ้า หรือทำการซักผ้าได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหาเครื่องซักผ้าปั่นเบาซักผ้าไม่สะอาด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ